งานเลี้ยงทั้งทีแต่ใส่เสื้อเชิ้ตมอซอมอซอมาร่วมงาน
ถ้าไม่อายพวกฉัน ก็เห็นแก่คุณหยกแขก วี ไอ พี ของพวกฉันบ้าง
ห้องนี้จะให้สิทธิ์กับแขกที่เป็นคนรวย ไอ้พวกแขกจนๆไม่มีระดับ ไม่อนุญาตให้อยู่ที่นี่ เอกสารจากสำนักงานใหญ่นี่อ่านแล้วงงๆไปหมด
พี่ออยพี่ออย อยู่นี่นี่เองบีมหาตั้งนาน
อ้าวยายบีมตามหาพี่ทำไมมีเรื่องอะไรดูสิเนี่ยหน้าซีดเป็นไก่ต้มเชียว
คือว่า บีมมีเรื่องเดือดร้อนนิดหน่อยอะพี่ออย
เรื่องอะไรล่ะก็พูดมาสิเผื่อพี่ช่วยได้
คือว่าบีม ขอยืมเงินพี่ห้าหมื่นได้ไหมบีมจะเอาไปจ่ายค่าบัตร เอ ที เอ็ม
อะไรกันเนี่ยยายบีมเงินเดือนเพิ่งจะออกแต่มาขอยืมเงินพี่แล้วเนี่ยนะ
โถพี่ออยก็บีมหมุนเงินไม่ทันจริงๆนี่ นะนะขอยืมเงินหน่อยนะบีมจำเป็นต้องใช้เงินพี่เป็นถึงผู้จัดการบริษัทพี่มีให้บีมยืมอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
ฮัลโหลค่ะเลขาวัน อะไรนะคะตอนนี้มีคนเข้ามาเทคโอเวอร์บริษัทเราจะมีท่านประธานคนใหม่แล้วฮะจะให้ออยรับหน้าที่เป็นแม่งานจัดงานเลี้ยงต้อนรับเขาเหรอคะ ได้ค่ะได้ออยทำได้ ค่ะสวัสดีค่ะเลขาวัน รอมาตั้งนานในที่สุดบริษัทเราจะมีประธานคนใหม่สักที
พี่ออยบีมอยู่ตรงนี้นะลืมบีมแล้วเหรอ ช่วยบีมนะบีมต้องการเงินจริงๆพี่จะให้บีมทำอะไรก็ได้ให้บีมยืมเถอะนะ
นี่ยายบีมแกอยากได้เงินมากนักใช่ไหม
ก็ใช่นะสิพี่ออย
ดีงั้นแกมาช่วยพี่
ช่วยอะไรเหรอคะบอกมาเลยบีมทำได้หมด
สวัสดีค่ะหยกพูดสายค่ะ อะไรนะคะ แอล เค ที Group มีท่านประธานคนใหม่แล้ว สนใจสิคะ โอกาสที่จะได้พบท่านประธานของ แอล เค ที Group ไม่ได้หากันง่ายๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เอาเรื่องดีๆแบบนี้มาเสนอให้หยก ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโยกยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะคุณบีมหยกคิดว่าจะจัดงานเล็กๆนี่จัดหรูหรามากเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
จะว่าไป คุณบีมเป็นผู้จัดการของ แอล เค ที Group เหรอคะเห็นติดต่อบริษัทหยกมา
อ๋อ ไม่ใช่หรอกค่ะ บีมเป็นแค่พนักงาน ส่วนผู้จัดการคือพี่สาวของบีมค่ะ
อ๋อค่ะ
พี่มาแล้วบีม
นี่ไงคะ พี่ออย พี่สาวของบีม มาพอดีเลย พี่ออย นี่คุณหยกจากบริษัทวีคิดสมายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหยก
สวัสดีค่ะคุณออย
เป็นไงบีม คุยกันไปถึงไหนแล้ว
ก็ดีลกันไปประมาณนึงแล้ว ใช่ไหมคะคุณหยก
ใช่ค่ะ เรื่องที่พวกคุณเสนอมาให้หยกหยกตกลงนะคะหยกโอนจ่ายให้คุณบีมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แบบนี้ละดี คุยกันง่ายๆ จะได้อยู่กันยาว
แน่นอนอยู่แล้วค่ะเอ่อว่าแต่เมื่อไหร่ท่านประธานคนใหม่จะมาเหรอคะ
ๆ ท่านน่าจะมาค่ำๆนะคะ คุณหยกอดใจรอสักหน่อยนะคะ
แน่ใจนะคะว่าหยกจะได้เจอท่านหยกเสียเงินไปแล้วนะ
แหมคุณโยก ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินฟรีหรอกค่ะ บีมเอาหัวเป็นประกัน ว่าที่คุณหยกจ่ายมาคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน
ใช่ค่ะ ในฐานะที่ออยเป็นผู้จัดการของที่นี่ ออยก็เอาตำแหน่งเป็นประกันค่ะ พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ออยจะไม่ทิ้งใครไว้แน่นอน
เชื่อพวกเรานะคะ ต่อจากนี้เราก็แค่รอให้ท่านประธานมา แล้วพวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกัน โน้มน้าวให้ท่านประธานมาอยู่ข้างพวกเรา คิดดูสิคะว่าผลประโยชน์ทั้งหมดมันจะไปอยู่ที่ไหนได้
คุณหยกก็จะได้รวย พวกเราก็จะได้รวย ทีนี้แหละ พวกเราก็จะได้เป็นอภิมหารวย
ความคิดคุณออยถูกใจหยกมากเลยค่ะ
ถ้าคุณหยกชอบ ออยก็ดีใจค่ะ
เชิญค่ะพ่อ
ได้เลยลูกขอบใจมาก
สวัสดีค่ะ ฉันมาร่วมงานเลี้ยงค่ะ
มาร่วมงานเลี้ยงคุณออยคะไม่ใช่แค่หยกเหรอคะที่ได้รับเชิญมาที่นี่
เออ บีม ห้อง วี ไอ พี นี้มีแขกคนอื่นด้วยเหรอ
บีมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ออย เดี๋ยวบีมขอดูรายชื่อแป๊บนึงนะคะ เออ เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อสร้อยฟ้าชัยหนูเกตค่ะ
สร้อยฟ้า มีจริงๆด้วยค่ะพี่ออย แต่ไม่ใช่แขก วี ไอ พี
ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ใช่แขก วี ไอ พี เราไล่มันได้
โอเคค่ะ
ไปค่ะพ่อเชิญนั่ง
หยุด อย่าแม้แต่จะคิด เอาร่างกายของพวกเธอมานั่งบนเก้าอี้หรู
อ่ะ ทำไมล่ะ
เฮ้อยังจะกล้ามาถามอีกเนาะ ดูสภาพลุงสิ งานเลี้ยงทั้งที แต่ใส่เสื้อเชิ้ตมอซอมอซอมาร่วมงาน ฉันว่าก่อนจะมา กลับไปหาเสื้อผ้าดีๆใส่ให้ได้ก่อนนะลุง
ใช่ พี่สาวของฉันพูดถูก ถ้าไม่อายพวกฉัน ก็เห็นแก่คุณหยก แขก วี ไอ พี ของพวกฉันบ้าง
นี่คุณคะ ที่นี่มีแบ่งแยกชนชั้นของแขกด้วยเหรอคะ
มีสิ ห้องนี้จะให้สิทธิ์กับแขกที่เป็นคนรวย ไอ้พวกแขกจนๆ ไม่มีระดับ ฉันไม่อนุญาตให้อยู่ที่นี่
พี่สาวฉันไล่แล้วก็ไปสิ
อย่าต้องให้เขาพูดเยอะเลยนะ เปลืองน้ำลาย
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกเราคะ
นั่นสิ พูดเกินไปหรือเปล่า แล้วอีกอย่าง งานนี้เลขาวันก็บอกว่ามาร่วมงานได้ทุกคน เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์
มีสิ ทำไมจะไม่มี ในฐานะที่ฉันเป็นผู้จัดการ เป็นแม่งานในการจัดงานเลี้ยง ต้อนรับท่านประธานคนใหม่ ฉันจะไล่หรือเอาใครไว้ มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน
เน่พวกเธอ อย่ามาทำตัวพูดยากพูดเย็น รีบออกไปได้แล้ว
จริง ตั้งแต่ที่พวกแกเข้ามาในห้องนี้ อากาศที่ฉันใช้หายใจ มันก็เป็นมลพิษ เพราะได้กลิ่นสกปรกจากความจนของพวกแก
หืม นี่พวกคุณมาพูดจาไม่มีมารยาทใส่พวกเราแบบนี้ได้ยังไงคะ ฉันกับพ่อได้รับเชิญมางานนี้นะคะ
แต่แกไม่มีบัตร วี ไอ พี รู้ไหมว่าทำไมไม่มี พี่ออยคะ บอกให้มันหายโง่เลยค่ะ
บัตร วี ไอ พี ฉันมีไว้เชิญผู้คนรวย อ้อ แล้วต้องรวยจริงๆด้วยนะ เพราะถ้ารวยไม่จริง ฉันไม่เชิญมาหรอก
คุณพูดเรื่องอะไรคะ บัตร วี ไอ พี ฉันไม่เข้าใจ
โอ๊ย ก็บัตรที่จะเอาไว้พูดคุยกับท่านประธานเป็นพิเศษยังไงล่ะ รู้ไหมว่าราคาบัตรของฉันเกือบห้าแสน
นี่เธอยอมเสียเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ เพื่อผลประโยชน์ ฉันทำได้ทุกอย่างแหละ
คุณนี่บ้าไปแล้วนะคะ
อย่ามาว่าคุณหยกนะ ถ้าพวกแกไม่มีปัญญาจ่ายค่าบัตร วี ไอ พี แบบคุณหยก ก็ไม่ต้องมาพูด
พอพอสรุปจะซื้อบัตร วี ไอ พี ไหม หรือจะออกไปจากที่นี่
โอ้ยคุณบีมคะ สภาพอย่างพวกมันไม่มีเงินซื้อบัตร วี ไอ พี หรอกค่ะ
แล้วทำไมฉันต้องซื้อบัตร วี ไอ พี ในเมื่อฉัน เป็นประธานบริษัทนี้
แกพูดจริงเหรอ
นั่นสิ ห
ฉันจะหลอกทำไม ฉันนี่แหละปฏิพัฒน์ ประธานคนใหม่ ของ แอล เค ที Group
คุณปฏิพัฒน์
เขาเป็นประธานจริงๆเหรอคะพี่ออย อย่าเรียกสิพี่ออย พี่ออย พี่ออย
จริงบีม พี่จำชื่อท่านประธานได้ แบบนี้เราก็ซวยเลยสิคะ ทำไมท่านประธานถึงแต่งตัวแบบนี้มาล่ะคะ
ที่พ่อฉันแต่งตัวแบบนี้มา ก็เพราะอยากจะเซอร์ไพรส์คนในบริษัทยังไงล่ะ
ชุดนี้แหละ น่าจะโอเค
อ้าว คุณพ่อขาลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันนี้มีนัดไปงานเลี้ยง
ไม่ลืมหรอกลูกพ่อแต่งตัวเสร็จแล้ว
คุณพ่อจะไปชุดนี้จริงๆเหรอคะ คุณพ่อเป็นถึงประธานบริษัทเลยนะ
ทำไมล่ะลูก ไปชุดไหนพ่อก็เป็นประธานบริษัทเหมือนเดิม ดีซะอีก จะได้เซอร์ไพรส์คนที่นั่นด้วย
แต่ว่า
เถอะน่าลูก เราจะได้รู้จักนิสัยคนที่นั่นด้วยนะ
ก็ได้ค่ะคุณพ่อ หนูแล้วแต่คุณพ่อก็แล้วกันนะคะ
จ้าลูก
พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ค่ะ เอาไปให้พวกเราเถอะนะคะ
ขอโทษจริงๆค่ะท่านประธาน
ไม่เป็นไร ฉันไม่โกรธพวกเธอหรอก ฉันเข้าใจว่านิสัยของคนเรามันสอนกันไม่ได้ บางคนก็คิดแต่จะคดโกงหวังแต่ผลประโยชน์ ส่วนบางคน ก็เอาแต่พูดจาดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ฉันจะบอกให้ คนจำพวกนี้ทำอะไรก็ไม่เจริญหรอก เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ ว่าแต่ท่านประธานจะไม่ลงโทษอะไรพวกเราใช่ไหมคะ
ฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออกพี่ออยเราโดนไล่ออกจากคู่เลย
อ้อคุณคะ แล้วเรื่องบัตร วี ไอ พี นั่น ทางบริษัทคุณพ่อฉันไม่มีนโยบายนี้นะคะ คุณโดนพวกเขาสองคน ต้มซะแล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอ นี่เธอสองคนหลอกฉันเหรอ
ไปกันเถอะลูก เราอย่าเสียเวลาอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะคุณพ่อ ขอตัวก่อนนะคะ โชคดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะท่านประธาน
คุณสร้อยฟ้าคะคุณสร้อยฟ้า กลับมาก่อนค่ะท่านประธาน
พวกเธอหยุดเลยนะ ฉันไม่ให้พวกเธอไปไหนทั้งนั้น เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ให้หรอก นั่นสิ จ่ายมาแล้วก็ถือว่าเป็นของพวกฉัน
เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยปล่อยฉันนะปล่อยไม่อยากยุ่งไม่จับนะ
เอาฉันไม่ยอมหรอกเงินของฉันตั้งห้าแสน
ไม่ยอมก็เรื่องของแกใช่แกมันโง่เอง
มันก็แกมาหลอกฉันนี่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน